สวัสดีค่ะคุณลุงเคียนกับน้องนาลิตะนะคะสวัสด,ดีจ้นอน,นอนะมื่อนี้น้องนาลิตะอยู่กับคุณลุงพนัคขามาเนี้เขากินหอดกันเนี่ยป่นยะนะนูมาอยู่กับคุณลุงแล้วนะคะมาเร่งมากกับลุงอยู่บนหลบนหนูขานู้จะน่กับคุณลุงไหมคะนาลิตะนาลิตะ,ตะพอตอ่อจะไปเอามาค่ะพี่น้องพอ่อจะไปหาหน้องมา นาาหนูนาะหนูขายิ้มให้ป้าก่อนค่ะสวัสดีเอฟซีหน่อยลูกนาลิตะสวัสดีเอฟซีค่ะคุณข่าวอารมณ์ดีเด้ออารมณ์ดีอยู่เด้หนูอารมณ์ดีอยู่นะคะหนูอารมณ์ดีอยู่นะคะเดี๋ยวข้างนออว่าลูกมันผ่อนนาะนี่ล่ะหนูอยู่ห้องแอร์นะคะ ที่หนูค่ะจ้ะเอ๋อคนช่วยยิ้มหน่อย่ะอยิ้มหน่อยค่ะคน่วยค่ะอินดกินหอดลุงอยู่หรล่ลูกฮะอ่ะกินหอดลุงอยู่รคะนังที่ไหนลูก่ะข่ายยที่ไหน ตามาหอดกัได้เมี่นเมียม่นอึคนเลยตามหอดเนี่ยจีหนูค่ะเอ้าโอ้ยยืนลูกยืนเอ้าอ้ายืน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 หนูอยากยืนค่ะคุณลุงหนูอยากยืนค่ะโอ้ยล้อขามาใส่ห้เนาะต้อขาอยู่หันดอะดึงดืดค่ะนาลิตะเด่งดืดค่ะด่งดืดค่ะนาลิตะด่งดืดค่ะ คนเก่งเว้ยคนเก่งอืออืออีหนูกีนหอดลูกไหมอลุงกีนหอยหนูด้ียหอยม้วนต่ะนี่น่าก็ป่าบ่หลวมมาแลงหรอกนะน่าก็ป่าบ่มาแลงเนี่ยฮะไปเอาเป็ดมานางบ่นางเป็ดบ่เหาอนางเป็ดบ่ค่ะไปเอาเป็ดมาค่ะคุณลุงผนเป็ดที่ผล เอาเป็ดมาให้หนูด้วยค่ะอเอาเป็ดมาให้หนูด้วยค่ะ,ะเนีเยนส่งขอนด้ยวยเอาบ้างเด้อเดี๋ยวทำมาส่งขอนได้อ,อ,อนาลิตะคนจ้ยอยอากงป้าอีหนูมานั่งเป็ดแล้วนะคะเป็ดน,น้อยคิดถึงจีหนูน้อยนะคะหนู เสียงอะไรคะลูกขาดึงดืดค่ะนาลิตาดึงดืดค่ะอดึงดืดค่ะนาลิตาดึงดืดค่ะนีนนคิดี่นกันีีลนนะอ่ะีนคิดี่นกันีละนะ่นี่น่ี่นน่น ิีให้น่นนะจ๊ะนี่นี่นะไตคนช่วยกันนะนี่มาหน่อยเอ้ยสิทยามาเก่งคักมันไม่หายมันไม่เป็นไข่เก่งคักเก่งคัก ันหลุดได้หรอมันไปบ่าไหนได้หรอไงเพื่อนๆมันหลุดได้เรอเนาะเพื่อนๆมันหลดกุ้งผมเลฮ้ยเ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 ฮ้ยหฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ่ยเฮ้ยเฮ้้ยเฮเฮ้ยเฮเฮ้ยเยเฮ้ยเฮเฮเ ห้หเดี๋ยวจะมาคำๆปาดจ่าผ้าอินุยางเลาะบานอีกหูกโนะประดยยางเลาะบานมาหนีโดนแล้วเนี่ยเที่ยวเาผานูเรอจะคือส่วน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 เ้ย เชงี้ยงเมเวหนาเวอหนาคนสวยค่ะจ้ะเอาเวอหนาคนสวยนาลิตะน้อยค่ะนาลิตะน้อยคนสวยของป้าเลยนี่อคนสวยของป้าคนสวยสวยของป้าคนสวยสวยของอีลุงใช่ไหมคะคนสวยสวยของอีลุงใช่ไหมคะใช่ไหมคะคุณหนูคะ ตาบ้องนังเพลินค่ะคีพอตเพลินคีพอตเพลน หน,นูน,น่ะแขี่ยังยน่ะแขี่ยังยน่ะจ้าตาเอตเจ้าเอตาเอค่ะลล้ตาเจ้าเอค่ะนูขายืมให้ป้าหน่อยลูก เาเนอยางรองอมาลกเนอยางร่องรอมาลูกดึนี่นี่เดินเลยเดินเลยเดินหูเลยนี่นี่คนเกงคุณลุงกับคุณร้านค่ะคุณลุงเคียงกับคุณน้องนาลีตะนะคะ วันลุงคุณบอเห็นหลานว่านีอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าค่ะอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้ว,วันวันแอนแอนวังส่งการเห็นอยู่ส่งการาเห็นจีโน่อนยู่เอ้ายืดเลยว่ะจีโน่กันกางเกงในหนูคู่เขาก็สุดถล่ก <c oughs> สีฟ้ากับจีแดงนะคะอ้าวเออ มันแปลวได้รู้เนี่ยมันโเป็นรถเียไนได้้มเดียวนกนนูเสียงอะไรคะอะเสียงอะไรคะนิตะดึงยดให้าดูหน่อยเร็อะดึงืดค่ะดึงลืดค่ะดึงืดค่ะนี่เลย นี่นั่นยั่งยืุบอนั่งยันยันขาไปนี่ย่งยันขายว่าเสียงได้น่าหนูนั่กรพ้าของนาตลบจไหยบก่อน่าหนูน่ะนี่ดึดดึ๊ดดึ๊ดดึ๊ดดอ้าจิ อาจารย์เอ๊ะเอิ่อนจับเกี่วลุงเพิ่อนเอาจับเกี่ยวลุงเพิ่อนเอาเสือลงให้แน่จ้าเอาจระลงให้นอนนะจ้านั่กนั่งอีอ่ะเป็นอย่างนี้อ่ะอ่ะอ่ะเอาาชุดนี่นั่งเลยกัตัเอ๊ะอตัเอค่ะตัเอค่ะ ta, ra đi ta? phải ôm mỏ, ôm Ta Ta ê mất luôn xe luôn xe Ta e, ta chết bà con luôn, chết bà ừ. ừ. con.

โอ,โอ้มัเปนนู้าข่าวบ้บมะลุะะพี่แห้ง,งจ้บอือใช่ะอ๊ะอนาติตาสวัสดีเอฟซีก่อนลูกพี่พนีก้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะวัอนี้น้นองนาติตากำังมาอยู่กับคุณลุงเนาะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดเจ้า